สนุก เราซื้อมาให้อ่ะเผื่อเธอหิว
วางไว้ตรงนี้แหละ
อ้าว
อยากกินเค้กอ่ะ
เค้ก ได้ถ้างั้นรอเราตรงนี้นะเราไปซื้อให้นะ
เฮ้ยทำไมพูดกับเขาไม่ดีเลยอะ
ไม่ต้องมาพูดดีหรอกผู้ชายสมัยเนี้ย ลองใจต้องลองใจ
ลองใจ
สนุก เราไปซื้อเค้กมาให้อ่ะรสสตรอเบอรี่ที่เธอชอบอ่ะ
ใครบอกชอบสตรอเบอรี่ฉันไม่อยากกินสตรอเบอรี่ฉันอยากกิน orange รสส้ม รสส้ม อยากกินรสส้ม
หรอครับ
เฮ้ยแกมันไม่แรงไปหรออุตส่าห์ซื้อมาให้
โถเอ้ยผู้ชายสมัยเนี้ยความอดทนในการจีบหญิงอะน้อยมาก
พี่เขาจีบแกมากี่ปีแล้ว
5 ปี
5 ปี
ถ้ารักเราจริงอะต้องอดทน
แต่ขนาดนี้ระวังผู้ชายเขาจะไม่ทนเอานะจ๊ะ
สนุก เราไปซื้อเค้กส้มมาให้อ่ะ
เอ๊ะบอกตรงเลยนะ ดูหุ่นไหม เอะอะก็เค้กเค้กเค้กนี่ตัวอ้วนจะแตกอยู่แล้วอ่ะฉันไม่กินละเค้กฉันอยากกินบิงซู
สนุกครับ
อะไร
มึงจะเรื่องมากไปแล้วนะ รู้ไหมว่าคุณจะไปซื้อเค้กมาได้เนี่ยร้านดังต่อคิวตั้งนานหน้าแกจะกินบิงซูกินกล้วยก่อนไหมไอ้หน้าเขาสามมุกไอ้